เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่ล้าน%นะครับล้าน%ในวันนี้เอามาเบิ่งนะครับว่าสิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับ เพื่อสิเป็น ตัวเด่นใน หลักในอันบนหรือล่างนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นได้เลข3ตัว ครับ ในงวดที่ผ่านมาได้เลข3ตัว ก็คือได้มา2 3 4นะชนกันมาสามสูตรเทียบชนนะครับ ก็ได้2 3 4มันก็มาทอกันเลข3ตัวนี้มาทอกันนะครับ มาสองสูตรทอกันเนาะนะครับ แล้วก็มาสองตัวนะครับ2กับ3แต่ว่า2เนี่ยมาบนล่างนะครับ2มาบนมาล่างมาหลักหน่วยบนมา10ล่าง เลข3ตัวนี้มาที่หลักร้อยบนนะครับ ก็จับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะเป็นตัวเด่นเอาไปเทียบนะครับ จะเด่นบนหรือเด่นล่างนะครับ แต่ว่าเยินสูตรนี้ไว้นะครับ ก็เยินตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับ ก็คือเป็นเลขที่เด่นนะครับเนาะ เด่นตัวนี้จะไปทางไหนนะครับ นี่นะครับเนาะเพราะว่าเลขชุดนี้มันเป็นเลข3ปีนะครับ สูตรที่1นี่3ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่4นะครับ สูตรนี้ก็3ปีนะครับ3ปี ปีนี้เป็นปีที่3นะครับ ตัวนี้4ปีแล้ว ตัวนี้3ปี ตัวนี้ก็3ปีกัน ตัวนี้ก็3ปีเหมือนกัน แต่ว่าเลขตัวนี้มันสิมีเลข4ตัว บางงวดก็ได้2บางงวดก็ได้3ตัว บางงวดก็ได้4ตัว เลขตัวนี้นะครับ มา2ตัวนะครับ มา3กับ2บนล่างเลยนะครับ นี่นะครับเนาะ แต่ว่าเขาเร่งไปที่ตัวนี้ ตัวนี้มันสิมา มันสิมาทุกงวดนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาดีนะครับ ตัวนี้สูตรที่3เนี่ยมันมี9กับ7อยู่นี่เฮามั่นใจว่า9กับ7สิมา มันบ่มานะครับ มันมา2มา2นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับนี่มันก็เป็นเลขเหนือความคาดหมายนะครับ เฮาเร่งไป7กับ9บ่มามา2เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลย2เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลข3สูตรนี้นะครับ นะครับเนาะ เฮาสิไปที่สูตรที่1สูตรที่1เนี่ยปีนี้เป็นปีที่4ปีนี้เป็นปีที่4นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับ ปีนี้เป็นปีที่4ปีนี้เป็นปีที่4ปี68เริ่มมาแต่ปี65นะครับ65 66 67 68ปีนี้ปี68ปีที่4นะครับปีที่4แล้วนะครับเนาะ นะครับผมในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ นี่ครับ3 4 6 3 4 6ตัวนี้มา3เนี่ยตัวที่ชนไปชนกับสูตรที่ ไปชนกับสูตรที่ N ที่3เนาะตัวนี้ชนสูตรที่3แต่ว่าเลขตัวนี้เนี่ย สูตรที่1กับสูตรที่3ถ้ามันชนนะครับ1กับ3เนี่ยถ้ามันชนเนี่ย วิ่งได้เลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ3 4 6นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะก็จะได้ไปที่568 568ในงวดนี้เนาะ นะครับ การประมวลผลนะครับเท่ากับนี่แหละตามที่เขามาตำแหน่งไว้เนี่ยนะครับเนาะ ในสูตรที่1 นะครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับ นะครับมาครับอีกรอบหนึ่งเนาะ คำนวณอีกหนึ่งรอบนะครับ นะครับการประมวลผลนะครับห้องก็ใส่หลักแสนนะครับ สี่ครั้งเนาะ หลักแสนสี่ครั้ง หลักแสนก็คือเลขหาสี่เทียบเป็นศูนย์ ห้าสี่20ได้ศูนย์แล้วก็หลักพันสองครั้งคือเลขเก้าสองเทียบเป็นแปด แปดนะครับ หลักร้อยบนเลขสาม หน่วยบนเลขสอง หน่วยล่างเลขศูนย์ นะครับ101สามครั้ง เลขสามสามเทียบเป็นเก้า เก้า นะครับ11เลขสี่ เลขสี่12สี่ครั้ง <coughs> ก็เลขสามสี่เทียบเป็น12ได้สอง หน่วยสองเลขสี่ ร้อยหน่วยสามสองครั้ง เลขเจ็ดสองเทียบเป็นสี่10ครั้งที่สี่เลขสี่ บวกห้าคงที่ บวกกันไปเลยนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดบวกสามเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นเก้าเอ้ย สามบวกเก้าเป็นสอง สามบวกเก้าเป็นสองสองบวกสี่เป็นหก บวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหกหกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้า ได้ห้า บวกหนึ่งเป็นหกบวกสองเป็นแปดห้าหกแปดนะครับ ในสูตรที่หนึ่งเนาะนะครับ 568ต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่3 ปี 3 ปีนะครับ นี่คือสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งสองสี่ เลขสองตัวนี้มาบนล่าง สองตัวนี้มาบนล่างเนาะ นะครับ แล้วการ สำหรับในงวดนี้เนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้ในสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะครับเนาะสูตรที่สอง ใช้หลักแสน นะครับ หลักแสนสี่ครั้งนะครับการหลักแสนก็เรียกหาห้าสี่20ได้ศูนย์ นะครับ หลักพันสองครั้ง เลขหก เลขเก้าเก้าสองเทียบเป็นแปด ร้อยบนเลขสาม หน่วยบนเลขสอง หน่วยล่างเลขศูนย์ 101 3ครั้ง3 3 9ได้9 10ครั้งที่1 4ครั้งนะครับ10ครั้งที่1 4ครั้งก็คือ4 4 16ได้6นะครับได้6หน่วย2หน่วย2เลข4เลข4หน่วย3เลข7 2ครั้งเป็น4อีกเป็น4 10ครั้งที่4เลข4 4นะครับ บวก5คงที่ ครับ บวกกันไปเลยนะครับเนาะ0บวก8ได้8 8บวก3เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก9เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก6ไป8บวก4เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น0 0บวก5ได้5ได้5 6 8นะได้5 6 8ตัวนี้ได้ตัวเก่าได้เหมือนกันนะ5 6 8นะครับตัวนี้ได้5 6 8กัน นะครับ ส่วนนี้ได้ตัวเดียวกันนะครับต้องไปสูตรที่3สูตรที่3เนี่ยกับ3ปีกันนะ ในสูตรที่3ปีนี้ก็เป็น ปีที่3เหมือนกันนะครับในสูตรที่3นะ จะ ได้มีที่มีเลขอยู่4ตัว3 9 7 2นะครับมา2ตัวมา3กับ2บนล่างเนาะ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่8 7 4 5 8 7 4 5นะครับ8 7 4 5สูตรที่3นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชน3สูตรนะ ตัวที่ชน3สูตรก็จะมี5ชน3 5 5นะ แล้วก็8ล้าน% นะครับ ครับ ในงวดนี้ได้2ตัว2ตัว คาดว่านะครับเนาะในงวดนี้ เลขหานะสิมาบ่นนะครับเนาะ ตามที่มันส้น เลขวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวในเลขบนนะครับ เนี่ยวิ่งตัวเดียวได้5 5นะครับ5ก็จะมีอยู่ทั้ง2หลักแต่ว่า ถ้าเป็นเลขล้าน%เนี่ยนะครับล้าน% 5กับ8นี่ นะครับล้าน% มันก็จะชนหา เพราะฉะนั้นนะครับ เด่นบนก็จะเป็น5เป็น5 5ตัวเก่านะครับ แต่มันจะไปอยู่หลักไหนนะบ่เนี่ย แต่ตัวนี้มันเคยเข่าหลักร้อยนะมีงวดเดียวที่ผ่านมาที่มันเข่าหลักสิบ ตัวนี้มันไปหลักร้อยนะครับ จะเด่น5นะครับ5นะครับ ชนหาดิ เพราะนั้นก็สามารถที่จะวิ่งบนได้นะวิ่งบน5ตัวเดิม เพราะว่าอยู่เนี่ยไม่มี8ไม่มี8 8ไม่มีนะครับ หลักสิบหลักหน่วยไม่มี8นะ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มี8ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ไม่เด่นมาชนมาไม่เด่นนะครับ เอานะครับล้าน%นะครับเนาะ นะครับเนาะถ้าเสียกากาเบิงนะครับกากาดูนะครับ ก็จะมีเลข5นี่ เด่นบน แต่ว่าเลขล่างบ่ทันเด็ดได้ล่ะ นี่ละนะครับ เพราะว่าขันเฮาเฮ็ดเลขบ่ทันเบิดนี่เฮาก็บ่รู้ว่า มันสิไปเด่นอยู่ข้างใดเนาะถ้าเฮาได้ตัวเด่นใน บนได้ล่างมาแล้วนี่ เฮาจะเอาตัวนี้มาใส่นี่ มันก็สิเทียบได้เลยว่ามันสิไปเด่นบนหรือเด่นล่างนะครับ แต่ว่าตามปกติแล้วนะ เลขตัวนี้นะครับ มันก็ ถ้ามันได้ตัวเดียวจังซี่ วิ่งบนล่างนะครับ แต่ว่าเลข ในชุดนี้ นะถ้ามันมาเป็นแบบนี้ มันเคยจับคู่กันมา มันเคยจับคู่กันมาแต่ก่อนนะ แต่ปีก่อนๆที่ผ่านมาเคยเด่นมาแบบนี้จับคู่กันมาเลยจังซี่ก็มีนะครับ แล้ววันที่นี่เลขอยู่นี่ถ้าเอามารวมใส่กัน มักจะจับคู่กันมาคือกันนะครับถ้าเอาเลขมาเรียงเนาะเลขอยู่นี่สิมีเลขอยู่5 6 7 8นะครับ5 6 7 8มีเลข4ตัวนะครับ ถ้าเอามาเลขมาเรียงนะครับ จะมี5นะครับ มี6มี7แล้วก็มี8เลขทั้งหมดอยู่นี่มีเลข4ตัวนะครับ มี5นะครับ แล้วก็มี6แล้วก็มี7แล้วก็มี8มีเลข4ตัว ถ้าเอามาจับวิ่นกันเนี่ยเลขอยู่นี่นะครับ มันจะจับคู่กันมา แต่ว่ามันสิไปบนไปล่างบนเนี่ยจับคู่กันแล้วก็วางบนล่าง ในเลขชุดนี้ นะครับ ก็คือมันเป็นเลข มันมาแน่ๆแต่ไม่รู้มันจะไปไหนนั่นแหละคือปัญหาของมันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องจับให้ถือว่ามันจะไปบนหรือล่าง นะครับ หรือบางที่เขาวางบนล่างเลยเนี่ยก็สบายไปเลยนะครับ สบายไปเลย วางบนล่างสินะครับ เนาะนี่ก็คือล้าน%นะครับ คำว่าล้าน%ตัวนี้ก็คือว่ามันมาแน่ๆ แต่ไม่รู้มันจะไปอยู่ไหน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเขาจับได้แบบนี้ ถ้าเราจับได้ว่า5มันต้องไปบนเนี่ยเขากับวิ่ง5เลยนะครับแบบนี้นะครับ คือใส่ระบบนี้ในเลขตัวนี้นะครับ วิธีการใส่งานก็คือใส่แบบนี้นะครับ ถ้าเราได้ตัวเด่นมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะไปชนเลขเด่นบนเข้ากับจับ5วิ่งบนเลยจังสี่นะครับ การใส่งานของเลขล้าน% ใส่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะยืนเลขไว้แบบนี้ก็คือเลขมันจะมาในตัวนี้แหละ แต่ว่ามันจะไปอยู่ไหนนั่นแหละเขาจะค่อยไปเขี่ยเอาเองนะครับนะ มันจะไปอยู่บนหรือล่าง จะไปอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ว่ากันไปนะครับ แต่มันมานะครับ แต่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนคือยังงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้ากับวุ่นวายเลยนะครับ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาถ้ามันมาแบบนี้เนี่ย2 3 4เราจะทำยังไง นี่เลขตัวนี้มาแน่ๆนะครับ ก็คือเป็นเลขหลักนะครับ เราเข้าไปเคี่ยวบันเนี่ยเข้าไปเคี่ยว ถ้ามันมาแบบนี้เราทำยังไงทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอย่างที่เราบ่สามารถที่จะจับเลขพวกนี้ไปเฮ็ดให้มันถูกได้ เพราะว่าเป็นอย่างที่ปัญญาเราบ่ถึง ผู้ใดปัญญาหลายก็เอาไปเลย ปัญญาผู้ใดหลายเอาไปเลย ให้เขาจับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาจับไปที่ นะครับ เขาให้เลข3นี่ เขาให้เลข4เนี่ยนี่งวดที่ผ่านมา เขาให้เลข4ไปอยู่ล่างนี่เขาให้เลข4ไปอยู่ล่างเขาจับ1 4ให้เลข4ไปอยู่ล่าง แต่ว่า2กับ3นี่บ่เอาเลยนะครับ นั่นนะมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาเคลียร์เบิ้งนะครับลองเคลียร์ดูนะครับเนาะนี่นะครับ เอา5กับ8นะครับงวดนี้นะครับ5กับ8นะครับ เดี๋ยวจังบอยมาจัดการอีกรอบนึงนะครับเนาะนะครับ ว่าจะไปแบบไหน มันสิไปอยู่ไซแบบใดตัวใดสิไปอยู่ตำแหน่งใดนะครับ ไปชนตัวไหนบนหรือล่างนะครับเดี๋ยวมาเคลียร์กันเนาะสำหรับล้าน% 5กับ8เอาเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรหรือว่าเสียมีตัวเลขมาจับคู่กับจัดไปเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เจ้าเรื่องสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ